456 Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ชาแนลเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย AMB Fix เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันแม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะอาตุนจองมื่นนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดจองร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ เถอะโบ มา กะซื้อโบนัสที่10,000ลุยครับผม อากามาเล่นเก็บอันแม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับเลขก็สวัสดีย่ำเซาเนาะครับเนาะ มาครับผมมาอยู่กับแม่ยิงคนป่ากับต้นกล้วยคู่ใจเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อ่ะมาครับผม คลิปได้คลิปเสียลงให้เบิ้งเบิดนะครับผมนะ เน็ตมันบ่ดีแม่เดี๋ยวนี้แม่เน็ตมันไหลเงาๆจังไหนบูรูนะครับผมนะ พักเข้าไปนะครับเอาละครับผมคอมโบแรกมาแล้วนะครับขวัญเอ้ยขวัญมานะครับ สำหรับเครดิตฟรีนะครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับผมนะผมก็กำลังหาให้อยู่นะครับ ก็ถ้าเจอแล้วยังไงนะครับผมนะก็จะมาประกาศบอกอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมนะ ก็พยายามหาให้เรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามไว้โลดนะครับพยายามหาให้เรื่อยๆครับผม ถ้าพ่อก็เอามาให้เรียนนะครับผมนะ เอาเต็มกันสิครับผมสวย ก็จาก456โชว์แตกนะครับผมนะกลายเป็น456โชว์เจ๊งไปแล้วนะครับผมนะ <laughs> ปีใหม่เปลี่ยนมากับ ปีใหม่ก็เปลี่ยนสไตล์คลิปใหม่ครับผมว่าเต็มกันสิครับผมโอ้ยเสียงกระเหียบเสียงกระแหงเนาะเฮือ ปานนั้นก็ยังอยากเต็มเคียงอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผมเปิดแรกเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับ เอาบางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับผมเอามาดีเด้อล่ะนะครับผมนะ เปิดแรกกระบดเจงก็ถือว่าดีแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาหน้าชมพูก็เอ็มกันสิครับผมเน้นๆหน้าชมพูหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม เว้ยเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับเอาบางนี่ก็เมกะไปดึงเทียนะครับสวยๆงามๆ ได้การเยอะครับผมถ้าเปิดมาเป็นแนวนี้นะครับ ครับผมก็จบไป18,000เน้นๆเลยนะครับก็ได้กำไรมา8,000กว่าครับพี่น้องเอ้ยได้อยู่ อ่ะมาครับผมอีก10,000ไปครับผม โอ้ยขี้มูกย่อยครับพี่น้องเอ้ย ปัดเหงี่ยย้อยเตเสียเตเสียเลยนะครับผม <laughs> หน้าบ่ล่างเขียวบ่แปลงนะครับก็ปั่นสล็อตปัวๆเปียๆไปก่อนละครับผม เดี๋ยวพยายามหาให้เรื่อยๆแล้วครับผมเครดิตฟรีเนาะ เอาสัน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 เอาบักเข้าไปนะครับสั่นแต่มาอยู่นะครับ บักเข้าไปนะครับเอาละครับผมตัวคูณไหลแบบนี้นะครับ โอ้มันก็มาสั่นดีแท้วะ ชอบสั่นนะครับผมนะ <laughs> สั่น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 นะ โอ้ยเบิ่งมันไหลเงาโพดนะครับผมเคลื่อนเบิดจังสี่นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงก็เหียบเสียงก็แหงครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยถ้าหน้าฟ้ามาติ่มเคียงเลยเนี่ยวังหันเนี่ยมันเตียกอีหยังของมันวะปัวเปียๆอยู่เมียเว้ย เอาบักเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับผมแตกเลยนะครับบังนี่ได้ทุนคืนเลยครับผมพี่น้องเอ้ยเว้ยเรียบร้อยนะครับผมนารางวัลใหญ่แตกเลยนะครับเอ้าบางนี่ก็ซุปเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม 10,000 เน้นๆเลยนะครับ ดินลัวเนาะ คูณ18ไซงานเนี่ยโมเมนต์ตั้งซัว มาเนี่ยมาเนี่ย เรียบร้อยครับผมตูมเดียวเน้นๆเลยนะครับผมนะก็ผมไม้นี่ก็จบไปที่ 14,000 หวานเจี๊ยบนะครับได้กำไร2ไม้ติดเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่ะใส่ตัวครับผมเชิงมาดีอีก 10,000 ไปครับผม ก็ซื้อโบนัส2ไม้แตก2ไม้เลยนะครับก็ถือว่าเชิงมาดีนะครับผมนะ เอาอีกแล้วอันเชิงมาดีนี่ <laughs> เบิดปีที โอ้ยจะยังดอกกึดกึดกาดกาดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ขี้มูกมันย้อยนะครับผมนะ โอ้ยเน็ตข่อยเป็นอย่างวะ ต้องไปตัดอุ้มไม้ออกแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็นกันเน็ตเดี๋ยวนี้มันไหลยาวๆจังสี่เมีย นั่นสั้นๆอีกแล้ว คูณ8รอเต็มเคียง คูณ8รอเต็มเคียงบักเข้าไปจังสั้นละเอาคูณไหลคูณไหล เฮ้ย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 เพิ่งได้ 1,200 เนี่ยเพี้ยน เฮ้ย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 เอาบักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เอ่ยเอาบักเข้าไปหน้าเขียวสวยๆมีไม่เอ่ยโอ้สัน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  โอ้ยสันโดนพอดเขียนเบิดโอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมนะเปิดที่3ก็เจ๊งโคล่อเลยนะครับก็ ว่าหันได้กำไร 4,000 นะครับตอนนี้ได้คืน 4,000 <laughs> โอ้ยไม่ที่3เกลือเนียนๆครับพี่น้องอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเก็บอันแม่ยิงโคนป่านะครับพี่น้องเนาะอ่ะทุน 20,000 นะครับก็ได้กำไรมา 7,000 กว่าครับพี่น้องเอ้ยอ่ะได้ดีกว่าเสียครับผมถ้าเสียละนี้ก็เบิดดาครับผมป้ายป้ายป้าย